ค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป .ห้า ทุกคนนะคะ วันนี้เราก็มา พบกับวิชาคณิตศาสตร์เหมือนเดิมนะคะ เราก็มาเรียนกันที่เรื่องเส้นขนานนั่นเองค่ะอ่า เส้นขนานวันนี้คุณครูจะมาทบทวนสมบัติของเส้นขนานให้อ่าสมบัติหนึ่งก็คือมุมแย้งจะมีขนาดเท่ากันนะคะ ถ้าเกิดว่าเส้นตรงสองเส้นนั้นขนานกันเมื่อใด มุมแย้งของเขาจะมีขนาดเท่ากันนั่นเองค่ะอ่ายกตัวอย่างเช่น มุมแย้งในที่นี้ถ้ามุมแย้งภายในอ่ะภายในก็คืออยู่ข้างในนะคะ ภายในก็คืออยู่ข้างใน อ่ะทบทวนก่อนภายในกับภายนอก เวลาเราดูลักษณะของภายในกับภายนอกเนี่ย เราจะดูที่เส้นที่เขาระนาบกันเป็นหลักนะคะ ซึ่งเส้นที่ระนาบอ่ะคือเส้นตรงนี้เลย เพราะฉะนั้น ข้างในก็คือเส้นก็คือทุกสิ่งอย่างที่อยู่ข้างในตรงนี้ คือมุมที่อยู่ข้างในตรงนี้นะคะอ่านี่เราเรียกว่าภายในเนาะมุมภายในในที่นี้ก็จะมีมุมสาม สี่ ห้า หกนั่นเองอ่าถ้าภายนอกลักษณะภายนอก อ่ะก็คือฝั่งนี้เลยค่ะ อ่านี่คือลักษณะของภายนอกเนาะมุมภายนอกก็จะมีมุมหนึ่ง สอง เจ็ด แปดตรงนี้นะคะ เราเรียกว่าภายนอก ภายในภายนอกใครเป็นคนแบ่งอ่ะก็คือเส้นที่ระนาบนั่นเองเป็นคนแบ่งเนาะอ่ะทีนี้ พอเรารู้จักกับภายในและภายนอกแล้ว อ่ะเราจะมาทวนเรื่องของ การแบ่งข้างนะคะ การแบ่งข้าง การแบ่งข้างนะคะ เราจะมีเส้นตัดเป็นตัวแบ่งค่ะลูก เส้นตัดจะเป็นตัวแบ่งข้างเนาะ ข้างซ้ายข้างขวาข้างเดียวกัน เราจะไปดูที่เส้นตัดค่ะ อย่างข้อนี้มีเส้นตัดคือเส้นสีแดงตรงนี้ อ่า มีเส้นตัดปุ๊บ ถ้าถามว่ามุมภายในข้างเดียวกันของเส้นตัด เราก็จะตอบได้เลยว่ามุมสี่กับมุมห้า เพราะมุมสี่มุมห้าเป็นมุมภายใน และก็อยู่ข้างเดียวกันนี้เนาะอ่าหรืออีกมุมหนึ่งก็คือมุมสามและมุมหกแบบนี้เราเรียกว่ามุมภายในข้างเดียวกัน ถ้ามุมภายนอกข้างเดียวกันล่ะ มีมุมอะไรบ้าง นี่เลยค่ะหนึ่ง แปดและสอง เจ็ดนั่นเอง โอเค อ่ะต่อไปมุมแย้งนะคะ มุมแย้งอ่ะทวนมุมแย้งให้ด้วย มุมแย้งคือมุมอะไรบ้าง มุมแย้งภายในในที่นี้ก็คือมีมุมสี่และมุมหกมุมสามและมุมห้านะคะ เป็นมุมที่แย้งกัน ลักษณะของมุมแย้งเนี่ยค่ะนักเรียนก็คืออยู่คนละฝั่งนะคะอ่ะขัดแย้งกันนั่นเองเนาะอยู่คนละฝั่ง แต่อยู่ภายในเหมือนกันอ่ะอย่างเช่นมุมสามกับมุมห้าเห็นไหมคะเขาอยู่คนละข้าง แต่อยู่ภายในเหมือนกันอ่าเพราะฉะนั้นสมบัติของเส้นขนาน สมบัติแรกนะคะ ถ้าเส้นตรงสองเส้นขนานกันเมื่อใดก็ตาม มุมแย้งจะมีขนาดเท่ากัน ไปพิสูจน์ดูเลยค่ะอ่าข้อแรกตัวอย่างที่คุณครูยกให้มานี่นะคะ นักเรียนต้องดูก่อนเส้นที่เขาระนาบกันคือเส้นไหนมองให้ออกนะคะ ซึ่งเส้นที่เขาระนาบคือเส้นสีฟ้าที่คุณครูขีดให้ดูตรงนี้ อันนี้คุณครูจะขีดเลยมา เพราะเขามีเส้นตัดอยู่สองเส้น ดูให้ออกนะคะ เส้นตัดคือเส้นใดบ้าง นี่เลยค่ะ เส้นแรกคือเส้น โอ คิว เส้นที่สองคือเส้น เอ็น เอส อ่าเขากำหนดให้ เส้นตรง เอ็ม พี อ่ะส่วนของเส้นตรงเนาะ เพราะว่าเขาไม่มีลูกหัวลูกศร ส่วนของเส้นตรง เอ็ม พี และส่วนของเส้นตรง อาร์ คิว อ่า ขนานกัน ทำไมคุณครูถึงรู้ว่าขนาน ลูกศรตรงนี้เลยค่ะ อ่า ลูกศรตรงนี้นะคะ บ่งบอกว่าเส้นตรงขนานกันเนาะ อ่า ลูกศรตรงนี้ นี่ คือลักษณะของ สัญลักษณ์ อ่ะ คือสัญลักษณ์ที่เขาบอกว่าเมื่อเส้นตรงสองเส้นนี้ขนานกันนะ อ่า เมื่อเส้นตรงสองเส้นนี้ขนานกัน ข้อหนึ่งเขาถามว่า มุมคู่ใดบ้างเป็นมุมแย้ง อ่า มุมแย้งคู่แรกเลยค่ะ เอ็น โอ คิว แน่นอน ซึ่ง เอ็น โอ คิว ไปแย้งกับอะไร ก็จะมาแย้งกับถ้าเส้นตรงเส้นนี้เป็นเส้นตัดเนาะ ก็จะมาแย้งกับ โอ คิว อาร์ ตรงนี้เลย อ่ะ ต่อไป ก็จะเป็น M เอ็น คิว ตรงนี้นะคะ แย้งกับ เอ็น คิว อาร์ ตรงนี้เลย อ่า ข้อสองเขาถามว่า โอ คิว อาร์ มีขนาดเท่าใด โอ คิว อาร์ มีขนาดเท่าใด ครูขออนุญาตลบก่อน มุม โอ คิว อาร์ มีขนาดเท่าไหร่ เมื่อใดที่เห็นหมวกเราต้องอ่านมุมขึ้นก่อนนะคะ มุม โอ คิว อาร์ อยู่ตรงไหน ทีนี้เราก็ไปดูค่ะ โอ คิว อาร์ อ่า คือมุมนี้ มุม โอ คิว อาร์ คือมุมนี้ มีขนาดเท่าใด อ่า นักเรียนดู มุม โอ คิว อาร์ ตรงนี้เขาเป็นมุมแย้งกับ เอ็น โอ คิว เพราะฉะนั้นถ้าเส้นตรงของสองเส้นเขาขนานกัน มุมแย้งจะมีขนาดเท่ากัน ดังนั้นมุม โอ คิว อาร์ จึงต้องมีขนาด หกสิบ องศา เท่ากันกับมุม เอ็น โอ คิว ตรงนี้เลยเนาะ อ่ะ ไปที่ข้อสามค่ะ ข้อสาม มุม เอ็น คิว อาร์ มีขนาดเท่าไหร่ เอ็น คิว อาร์ ก็คือมุมตรงนี้นะคะ เอ็น คิว อาร์ อ่า คือมุมตรงนี้ ถามว่า เอ็น คิว อาร์ มีขนาดเท่าใด เราก็ไปดูค่ะ เอ็น คิว อาร์ เนี่ยเขาแย้งกับใครไหมอ่ะเขาแย้งกับ M เอ็น คิว ตรงนี้ เพราะฉะนั้นมุมแย้งมีขนาดเท่ากันตอบเลยค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า องศานั่นเอง อ่ะ ข้อต่อไป เขาถามต่อว่า เอ็น คิว โอ มีขนาดเท่าไหร่ เอ็น คิว โอ อ่ะ ก็คือมุมตรงนี้เนาะ ลบก่อนแป๊บนึง มุม เอ็น คิว โอ อยู่ตรงไหน อ่ะ ไปหาก่อน เอ็น คิว โอ อ่ะ คือมุมตรงนี้นะคะ มุม เอ็น คิว โอ อ่ะ ถามว่ามุม เอ็น คิว โอ มีขนาดเท่าใด เราจะไปพิจารณาจากมุมภายในของรูปสามเหลี่ยมค่ะ มุมภายในของรูปสามเหลี่ยมตรงนี้นะคะ รูปสามเหลี่ยมมีมุมภายในทั้งหมดเนี่ยบวกกันเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาค่ะ แล้วทีนี้เราจะรู้แล้วว่ามุมตรงนี้ค่ะ มีขนาดเท่ากับ เท่ากับ ห้าสิบห้า องศา ทำไมคุณครูถึงรู้ว่า ห้าสิบห้า องศา เพราะว่าตรงนี้เป็นเส้นตรง เส้นตรงมีขนาดมุมก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบ อ่ะ หนึ่งร้อยแปดสิบ มีไปแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เพราะฉะนั้นก็ต้องเหลืออีก ห้าสิบห้า องศานั่นเอง ดังนั้นถ้าอยากรู้ว่ามุม เอ็น คิว โอ ตรงนี้มีขนาดเท่าใด มีขนาดกี่องศา เราก็ใช้มุมภายในของรูปสามเหลี่ยมก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ไปลบกับมุมที่เขามีมาให้ก็คือ หกสิบ องศา บวกกับ ห้าสิบห้า องศา อ่า หนึ่งร้อยแปดสิบ บวกกับ อ่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบ ได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบเท่าไหร่เนี่ย อ่ะเราจะได้หนึ่งร้อยแปดสิบลบหนึ่งร้อยห้า องศา หนึ่งร้อยแปดสิบลบหนึ่งร้อยห้าก็มีค่าเท่ากับหกสิบห้าองศา เพราะฉะนั้นตอบเลยค่ะมุมนี้มีขนาดเท่ากับหกสิบห้าองศานั่นเอง โอเคค่ะอ่ะ ไปดูสมบัติข้อต่อไปของเส้นขนานนะคะถ้าเส้นตรงสองเส้นขนานกัน มุมภายในข้างเดียวกันของเส้นตัดขวาง จะรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศา สมบัติข้อที่สองนะคะถ้าเส้นตรงสองเส้นขนานกันเนี่ย มุมภายในข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศา มุมภายในข้างเดียวกันคือมุมใดบ้างนี่เลยค่ะมุมภายในข้างเดียวกัน มุมสี่กับมุมห้าคือมุมภายในข้างเดียวกัน มุมสามกับมุมหกคือมุมภายในข้างเดียวกันคุณครูเอาอะไร แบ่งคะถึงเป็นมุมภายในข้างเดียวกันเส้นตัดขวางตรงนี้เลยค่ะเส้นตัดเป็นคนแบ่งว่าใครจะอยู่ข้างใคร อ่าตัวอย่างข้อนี้ สมบัติเขาบอกว่ามุมภายในข้างเดียวกันรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศา ดังนั้นมุมสี่กับมุมห้าของเราก็จะ เมื่อบวกกันก็จะได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศานั่นเองค่ะอ่ามุมสามกับมุมหกของเราเมื่อบวกกันแล้วจะเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศา เนาะอ่าโอเคไปดูกันเลยค่ะว่าเราจะใช้สมบัติของเส้นขนานสองข้อนี้ไปทำไมกัน อ่าไปดูกันเลย อ่า อันนี้คุณครูขอยกตัวอย่างนะคะทำไมถึงรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศาก่อนที่เราจะนำสมบัติไปใช้มาดูมาพิสูจน์สมบัติข้อนี้ก่อน สมมุติว่าคุณครูมี อ่าเส้นเส้นตรงที่ตัดเส้นตรงตัดมาตรงๆแล้วระนาบกับเส้นอย่างนี้อ่าสองเส้นปึ๊บจากนั้น เมื่อกี้เราบอกว่ามุมภายในข้างเดียวกันรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศาแสดงว่าเมื่อนำมุมภายในข้างเดียวกันมาติดต่อกันเนี่ยจะต้องกลายเป็นเส้นตรงเพราะมีขนาดหนึ่งร้อยแปดสิบองศาก็คือมุมของเส้นตรงนั่นเองอ่าลองซิว่าถ้านำมุมสามมาต่อกับมุมหนึ่งจะได้เป็นเส้นตรงไหมอ่าได้เป็นเส้นตรงนะคะอันนี้คือมุมหนึ่งอันนี้คือมุมสามแบบนี้เลยนี่คะมุมภายในข้างเดียวกันรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศา เพราะว่านี่ไงรวมกันแล้วได้ขนาดของเส้นตรงพอดี อ่ะ เอานำมุมสี่มารวมกับมุมสองนี่ไงคะได้เท่ากับขนาดของเส้นตรงพอดีเลยเพราะฉะนั้นมุมภายในข้างเดียวกันจึงรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศานั่นเอง ไปดูกันที่ข้อหนึ่งเลยค่ะ ข้อหนึ่งเขาให้หา ว่า มุมแต่ละมุมที่เขากำหนดให้มีขนาดเท่าใด ตัวอย่างข้อที่หนึ่งนะคะ เค พี โอ มีขนาดเท่าใด มุม เค พี โอ อาร์ เค พี โอ คือมุมนี้ ซึ่ง เขากำหนดให้เส้นตรงสองเส้นนะคะ ขนานกันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมุมภายในข้างเดียวกันจะต้องรวมกันได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ถ้าอยากรู้ว่าขนาดของ เค พี โอ มีขนาดเท่าใด เราจะหาได้จาก สมบัติข้อนี้เลยค่ะ มุมภายในข้างเดียวกันรวมกันได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา อ่ะเพราะฉะนั้นต้องนำ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ มาลบกับ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด องศา อ่าได้เท่าไหร่อ่ะคิดเลขช่วยคุณครูหน่อยค่ะ สี่สิบ สาม องศานั่นเอง ดังนั้นมุม เค พี โอ จึงมีขนาดเท่ากับ สี่สิบสาม องศานะคะ ไปดูกันที่ข้อสองเลยค่ะกำหนดให้เส้นตรง เอช เจ และเส้นตรง แอล เอ็น ขนานกันนะคะ หรือเราสามารถอ่านได้ว่าเส้นตรง เอช เจ ขนานกับเส้นตรง แอล เอ็น โดยมีเส้น ส่วนของเส้นตรง พี เอส เป็นเส้นตัดขวาง ถามว่ามุม แอล อาร์ โอ อ่ามุม แอล อาร์ โอ คือมุมนี้นะคะ มีขนาดเท่าใด ใช้สมบัติของ มุมภายในข้างเดียวกัน รวมกันได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เพราะว่าเขาบอกว่าเส้นตรงสองเส้นขนานกันอยู่แล้วเนาะอ่ะเพราะฉะนั้นมีอ่ะรวมกันได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา มีแล้ว แปดสิบห้า องศา มีแล้ว แปดสิบห้า องศา เพราะฉะนั้นฝั่งนี้ต้องได้เท่าไหร่คะ อ่ะตั้งเลย หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบ แปดสิบห้า คำตอบคือ เก้าสิบห้า องศานั่นเองค่ะ โอเค เพราะฉะนั้น มุม แอล อาร์ คิว มีขนาด เก้าสิบห้า องศานั่นเองนะคะ อันนี้ก็ คิดเหมือนกันเลย มุม Q อ่ามุม O R Q O R Q คือมุมนี้นะคะ O R Q คือมุมนี้ มีขนาดเท่าใด เหมือนเดิมเลยลูก ถ้าเส้นตรงสองเส้นขนานกัน มุมภายในข้างเดียวกันจะรวมกันได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ดังนั้นมุม โอ อาร์ คิว รวมกับมุมนี้ เอ๊ะ มุมนี้คือมุมฉากนะคะ มุมนี้คือมุมฉาก มุมฉากจะมีขนาด เก้าสิบ องศา อ่ามีอยู่แล้วเก้าสิบเพราะว่าสองเส้นนี้รวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบ อ่า มีอยู่แล้วเก้าสิบ ที่เหลือก็ต้องเหลือ รวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบมีอยู่แล้วเก้าสิบก็ต้องเหลืออีกเก้าสิบดังนั้นมุม โอ อาร์ คิว จึงมีขนาดเก้าสิบองศานั่นเองนะคะ อ่ะข้อสี่ ข้อสี่ตอบเท่าไหร่คะ อ่าข้อสี่ก็ใช้สมบัติเดิมเลยเนื่องจาก กำหนดให้ส่วนของเส้นตรง เอ็น พี ขนานกับส่วนของเส้นตรง อาร์ ที ดังนั้นถามว่ามุม พี เจ แอล มีขนาดเท่าใด ตั้งเลยค่ะหนึ่งร้อยแปดสิบ ลบเก้าสิบสาม องศา อ่าคำตอบก็คือ ศูนย์ลบสาม สิบลบสามเหลือเจ็ด เก้า โอเคเหลือแปดสิบเจ็ดองศานะคะ เพราะฉะนั้นตอบแปดสิบเจ็ดองศา มาดูทีนี้ค่ะสมบัติของเส้นขนานสองสองสมบัตินั้นเราจะมาใช้หาส่วนของเส้นตรง อ่ะเราจะมาใช้หา ว่าแต่ละคู่ส่วนของเส้นตรงหรือส่วนของอ่า รังสีหรือเส้นตรงขนานกันหรือไม่นะคะเราใช้สมบัติสองข้อของเส้นขนานมาพิสูจน์ว่า เส้นตรงหรือส่วนของเส้นตรงแต่ละคู่ขนานกันหรือไม่ถ้าขนานแล้วขนานเพราะเหตุผลอะไร อ่ะไปดูกันเลยค่ะข้อแรกนะคะ เขาไม่ได้ให้มาว่าเส้นตรงขนานกันไหมแต่เขาให้มุมภายในข้างเดียวกันมา เพราะฉะนั้นข้อนี้เราจะใช้สมบัติมุมภายในข้างเดียวกัน รวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศา อ่ะมาดูกันว่ารวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศาไหมถ้ารวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศา แสดงว่า เส้นตรง เอ บี จะขนานกับเส้นตรง ซี ดี ทันทีอ่ะมาดูกันค่ะว่ารวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศาไหมมุมภายในข้างเดียวกันอ่ะมุมแรกหนึ่งร้อยสามสิบห้า บวกกับสี่สิบห้าองศา อ่ะห้าบวกห้าได้สิบทดหนึ่ง สามบวกเจ็ดแปดอ่า ได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศาพอดีเลยดังนั้นนะคะ มุมภายในข้างเดียวกันรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศา ดังนั้น เส้นตรง เอ บี ขนานกับเส้นตรง ซี ดี เหตุผลเพราะมุมภายในข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศานั่นเองค่ะ มาดูข้อต่อไปเลย ถามว่าส่วนของเส้นตรง L อ่าไม่ใช่ส่วนของเส้นตรงนะคะ เส้นตรง แอล เอ็ม ขนานกับเส้นตรง เอ็น โอ หรือไม่ เราก็มาคิดเหมือนเดิมเลยค่ะอ่ามุมภายในเขาให้มุมภายในข้างเดียวกันมา เราก็จะใช้สมบัติของมุมภายในข้างเดียวกัน รวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศาอ่ามาคิดซิว่าได้ไหม หนึ่งร้อยยี่สิบองศา บวกกับ หกสิบสององศา ซึ่งมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบสององศา แสดงว่ามุมภายในข้างเดียวกัน รวมกันไม่ได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศานะคะดังนั้นเส้นตรง แอล เอ็ม ไม่ขนานกับ เส้นตรง เอ็น โอ ค่ะเหตุผลเพราะมุมภายในข้างเดียวกันรวมกันแล้วไม่เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศานั่นเอง โอเคค่ะ อ่ะข้อถัดไปค่ะ เส้นตรงกขขนานกับเส้นตรงคงหรือไม่ นักเรียนสังเกตดูสิ่งที่โจทย์เขาให้มาตอนนี้ คือมุมหกสิบห้าและมุมหกสิบห้าตรงนี้ ซึ่งมุมหกสิบห้าและมุมหกสิบห้าตรงนี้เขาเป็นอะไรกันคะอยู่คนละฝั่งของเส้นขวาง ก็คือ เขาเป็นมุมแย้งกันนั่นเองค่ะ ซึ่งมุมแย้งมีขนาดเท่ากันอ่า ตรงกับสมบัติข้อแรกเลยถ้ามุมแย้งมีขนาดเท่ากันแสดงว่าเส้นตรงสองเส้นนี้ขนานกันนั่นเองค่ะเหตุผลเพราะมีมุมแย้งที่มีขนาดเท่ากันหรือเหตุผลมุมแย้งมีขนาดเท่ากันนั่นเอง โอเคค่ะ สรุปนะคะสมบัติของ เส้นขนานก็จะมีสองข้อนะคะถ้าเส้นตรงเส้นหนึ่งตัดกัน อ่าตัดถ้าเส้นตรงเส้นหนึ่งตัดเส้นตรงคู่หนึ่งคู่หนึ่งที่ระนาบกันนะคะเส้นตรงคู่นั้นจะขนานกันหรือสมบัติของเส้นขนาน ก็จะมีสองข้อก็คือ หนึ่งมุมแย้งมีขนาดเท่ากันสองมุมภายในข้างเดียวกันของเส้นตัดขวางจะต้องรวมกันได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศานั่นเองค่ะ อ่าวันนี้ก็ฝากนักเรียนไปทำแบบฝึกหัดที่ หกจุด หนึ่งศูนย์ นะคะหน้า สี่สิบแปด และ สี่สิบเก้า สองหน้าเนาะไว้พบกันใหม่คาบหน้านะคะสวัสดีค่ะ